ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่สอนทำในวันนี้ก็มาจากระดับอาจารย์
โอ้โหอันนี้เป็นเป็นอาจารย์เป็นระดับอาจารย์เลย
ระดับปรมาจารย์เหมือนกัน ใช่ไหม เรายังจำได้เลย
อีกอีก หนึ่งคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียด
ใช่เรายังจำได้ตอนสมัยก่อนที่เขาทำเนี่ย
นะครับ
โอ้โหส้มแมนดาริน
แล้วตอนแรกเรานึกว่าของจริงไง
อ่า
ตอนแรกเราไม่นึกเอ้ยส้มส้มของจริงของจริงไม่ใช่นะไม่ใช่ของจริงนะท่านผู้ชมนะเป็นขนมนะครับเป็นขนมแล้วก็ตั้งใจทำมากๆร้านนี้ชื่อว่า
เป็นขนมหมดเลยครับ
Bakery hut นะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้เมนูที่จะนำเสนอก็เป็นซิ่วท้อคัสตาร์ดเพราะช่วงนี้มันใกล้กับ
ตรุษจีน
เทศกาลตรุษจีนแล้ว
ตรุษจีนแล้ว
ใกล้ถึงตรุษจีนแล้วนะยอดดวงใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลาลาไปก่อนฮะ
เดี๋ยวใจฮะ ใจฮะ
มัน
ไอ้ร้องไม่เท่าไหร่เพี้ยนเนี่ยน่าโกรธ
เออ มันทั้งร้องแล้วก็ทั้งเพี้ยนด้วยฮะมันไม่ได้ทั้งสองอย่างเลยคือใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วเกิดอยากจะเอาอะไรไปฝากใครนะครับแล้วเป็น
ครับ
วันนี้มีนำเสนอ
ใช่แล้วเป็นของฝากที่มีค่า
ใช่
มีค่าจริงๆเพราะว่าไม่ใช่แค่สวยมันต้องอร่อยด้วยถ้าเกิดสวยอย่างเดียวเวลาเอาไปให้เขาแล้วก็เขากินแล้วก็อื้อไม่ได้ร้านนี้การันตีความอร่อยจาก Bakery hut
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพรนรินทร์สัตยาพันธ์จากร้าน Bakery hut ครับ
พี่หนูครับ ก็มวยนี่ครับ ก็มวย
วันนี้มาหมวยนี่ค่าเลยนะฮะวันนี้มาเต็มๆเลยนะฮะ
พี่หนุ่มนี่ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ตัดผมสั้นด้วย
หนูครับ Bakery hut อยู่ตรง
สุรวงศ์ค่ะ ข้าง ข้างโรงแรมมาริออทสุรวงศ์ค่ะ
ข้างโรงแรมสุริวงศ์เลยข้างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำขายขนมประเภทไหนยังไงบ้าง
ประเภท เอ่อ มงคลทุกอย่างค่ะ
อ๋อ
ค่ะเป็นขนมมงคลค่ะ
เราจะเน้น เราจะเน้นตรงนี้เลยขนมมงคลเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
นะครับทุกอย่างด้วยนะครับทุกเทศกาลมงคล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเทศกาลเนี่ยสมมติอย่างตรุษจีนจริงๆสมมติที่ต่างเราจะเอาของมาให้คนเนี่ยผมไม่รู้นี่ถามจากใจจริงเราควรให้อะไร
ใช่ อ่า ที่มาหลัก ๆ คือส้มเลย
อ๋อ
เพราะส้มอะมันเป็นความหมาย
อ๋อ
เฮง ๆ รวย ๆ แล้วก็สิ่วท้อเป็นความหมายของอายุยืนค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาตรุษจีนเนี่ยหนูก็ต้องเอาเอาส้มอ่าสี่ลูกไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อ อืม
ต้องสี่ลูกใช่ไหมครับ
มันมีเลขคู่ค่ะ สอง สี่ หก แปดเก้า
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
สี่ลูกก็จะไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งแม่ของแม่ของกวางครับ
กวาง มากวางกวางนี่เป็นใครเหรอครับ
ภรรยาครับ
โอ้
โอ้
ย
ยหวานเจี๊ยบ
เอ้ยหวันจอย
มีของตัวเองแล้ว
มีของตัวเองแล้วดีดีใจมากเลยทีท่า
ครับ
ตอนไม่แต่งก็อยากกันเหลือเกินทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้
อ่ะครับ
ฮะ
Bakery hut ต่อดีกว่าครับ เอาเรื่องดีๆดีดี
ไม่นั่นก็ดีนั่นก็ดีจริงๆแล้วในชีวิตดีมากเลยไม่น่าเชื่อเลยคนเรานี่นี่นี่ชมจริงนะ
ครับ
ตอนก่อนแต่งงานนะเราเล่าให้เธอฟังเลยนะหนูมันเป็นผู้ชายที่เฮงซวยมากสำหรับเรานะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่งงานไปแล้วคนละคนเลยนะไม่น่าเชื่อเลย
เฮงซวยหนักกว่าเดิม <laughs>
เฮ้ยวันหลังของเราเล่นไง
โอเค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 
ของเราปูเองอันนี้เราต้องเล่นเองเด้อหยอกนะโอเค
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวก็ดีเองค่ะ
ถ้า
เดี๋ยวดีเอง
เออเดี๋ยวก็ดีเองดิเฮ้ยท่านผู้ชมครับ Bakery hut
คุณถอนหายใจทำไมครับ
ผมเขามาพูดเดี๋ยวก็ดีเองไง
อ๋
เออ
อ
Bakery hut วันนี้เราจะทำซิ่วท้อคัสตาร์ดและผมบอกแล้วว่าถ้าทาง
ครับ
Bakery hut ทำยังไงก็ต้องอร่อยหนูนี่เป็นคนซึ่งคือแกใส่ใจในทุกรายละเอียดในการทำงานจริงๆนะที่เราเห็นกัน
ใช่ครับ
โหผมจำตอนตอนที่เริ่มต้นครั้งแรกที่รู้จักพี่หนูที่ทำไอ้ตัวส้มเมดาลินอันนี้คือ
มา เออ
ผู้หญิงอะไรมานั่งปั้นค่อยๆปั้นแล้วปั้มมันเพื่อให้มันออกมาเป็นส้มให้ได้แบบส้มแบบส้มส้มเลย
และเป็นคนแรกที่ทำด้วยนะคนอื่นตอนนั้นสมัยนั้นยังไม่มีใครทำเลยนะ
ครับ
ใช่
ที่เป็นขนมอย่างเงี้ยแต่เธอทำและได้รับความสำเร็จอย่างดีเพราะฉะนั้นในเทศกาลตรุษจีนที่เกิดอยากจะให้ใครเมื่อกี้บอกแล้วนะฮะก็ได้ทั้งส้มและก็ได้ทั้งสิวท้อ
เป็นขนม
ใช่ค่ะ
ใช่
ไปกันได้เลยที่ Bakery hut นะครับ
ใช่
ครับ
เรามาดูว่าเขาทำกันยังไงนะฮะทำไมถึงน่าเอาไปให้คนนะฮะอย่าเห็นแล้วจะตกใจครับซิวท้อคัสตาร์ดจาก Bakery hut ครับนี่ครับอันนี้ใช้ลูกเลยนะฮะ
ค่ะ ใช้ทำงานค่ะ
ใช้ทำงานนะฮะลูกมาทั้งช่วยเต้นช่วยอะไรอย่างเรียบร้อยเลยนะฮะเริ่มต้นนมสด
เริ่มต้นนมสดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝักวานิลานะคะ มาจากมาดากัสการ์ค่ะ
ของจริงเลยนะท่านผู้ชมนี่นะครับ
ค่ะแล้วก็เอามาผ่าครึ่งเอาขูด ขูดเมล็ดฝักอ่าไส้ไหมแล้วก็เปลือกเอาไปต้มค่ะ
เอาไส้ในมันครับ ครับ
ต้มให้เดือดนะคะ
ครับพอเดือดเสร็จเรียบร้อย
เราเอาไปหล่อ
เอาไปหล่อน้ำเย็นครับผมคราวนี้ไข่
น้ำแข็งค่ะให้เย็นไข่แล้วก็เอาไข่ยี่สิบสี่
กี่ฟอง
ใบมาตีนะคะ แล้ว
ยี่สิบสี่
ค่ะ แล้วก็เอานมที่เมื่อกี้เราทำไว้มากรองออก
อ๋อ
นะคะมาคนให้เข้ากัน
อ่า
ใช้นมข้นหวาน สองร้อย กรัมค่ะ
ครับ
ผงคัสตาร์ด แปดสิบ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ผง เอ่อ แป้งข้าวโพด
แป้ง
หกสิบค่ะ
ครับ
แล้วก็
ร่อนมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ร่อนมาแล้วผสมลงไปค่ะ
ครับแล้วเกลือ
แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนชาค่ะคนให้เข้ากันนะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยหกสิบ
โอ้โหนี่มันละเอียดมากเลยนะฮะ
ค่ะ คนให้เข้าจนน้ำตาลละลายนะคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เติมสีผสมอาหาร
ถึงจะใส่ อ่า
เศษหนึ่งส่วนสี่เพื่อสร้างสีสันให้สวยงาม
นิดหน่อย อ่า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 
เสร็จแล้วนำมากรองใส่กระทะนะคะ เสร็จแล้วก็นำเนยสดนะคะ
ฮะ
ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม
ใส่ลงไปอีก
ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็กวนกวนจนไม่ติดกระทะค่ะ
กวน นี่มันจะเป็นคัสตาร์ดอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะใช่ไหมนี่กวนจนไม่
ใช่ค่ะ ยังไม่จบค่ะ
ยังไม่จบอุ้ยตายแล้ว
ค่ะ เอาไปตีใส่เครื่องโถ
อ่า
เครื่องตีอะค่ะ แล้วก็ใส่ไข่เค็มลงไปสองลูก ไข่เค็มดิบนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ตีให้มันผสมเข้ากันค่ะ
ให้มันเข้ากัน อ่า
แล้วก็
โอ้โหตายแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ หลังจากเข้ากันแล้วเรามาพักไว้
อ่า
ทีนี้เรามาทำแป้งนะคะ เอ่อ เนย สองร้อย กรัมค่ะ
เนยสดสองร้อยกรัม
ค่ะ ครีมชีส แปดสิบ กรัมค่ะ
ครับ
ไอซิ่ง หกสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ไข่สองใบตีรวมกันนะคะ
อืมไข่อีกสองใบ
ไข่ไก่สองใบค่ะ
ครับแล้วตีรวมกันให้เข้ากันอย่างนี้อ่า
ใช่ใช่เข้ากัน แล้วก็ใช้แป้ง แป้งอเนกประสงค์สามร้อยห้าสิบ
ครับ
ค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำ
ผงฟู
ผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ
ครับ
พร้อมด้วย
เกลือ
<coughs> เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ
อ๋อเหอ
ตีให้เข้ากันแล้วก็เติมสีผสมอาหารสีเหลืองออกไปนิดหน่อยประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา
ครับ
ตีให้เนียน <coughs> จนแป้งเนียนค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วนำแป้งมาพักไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงให้มันเซ็ตตัวค่ะ
ครับ
ทีนี้ <coughs> เมื่อแป้ง
ไส้มันอันนี้ไส้
ไส้ค่ะ แล้วแป้งเซ็ตตัวแล้วก็เอาแป้งมาห่อไส้
อ่า
เพื่อขึ้นรูปนะคะ
นี่นี่นี่
ค่ะ เราชั่งทุกลูก
ทุกอย่างช่างหมดเลย
ค่ะ ชั่ง ชั่งมันค่ะ ใช่
ช่างมัน <laughs> เออนี่ช่างมันนะ
ค่ะ
ช่างมันหมดเลยนะฮะ
จ้ะ
เราแล้วก็เราทำการขึ้นรูปโดยเอาที่ไส้เนี่ยใส่เข้าไปกับแป้งที่เราทำเมื่อสักครู่นี้
เอ่อ ค่ะ ใช่ เพื่อห่อแล้วมาอัดแม่พิมพ์นะคะ
อัดแม่พิมพ์ซึ่งแม่พิมพ์นี้ก็เป็นสิ่วท้อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ออกมาไม่ใช่ว่าเราจะทำต่อ
นี่
เราต้องมาแต่งทรงให้สวยงาม
อ่า
จากนั้นนำสีมาทาให้เหมือนสิ่วท้อจริงๆค่ะ
ทาอีก
ค่ะ แล้วเราก็ไปเข้าเตาอบ
ครับ
ห
อีก
นึ่งร้อยห้าสิบ องศาครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมง โอ้โห
<coughs> เสร็จแล้วจริงๆอ่ะ ควรจะเก็บข้ามวันข้ามหนึ่งวันเพื่อให้เซ็ตตัว
ถึงจะอร่อย
แต่ถ้าบางคนชอบทานเลยก็ทานได้เลยค่ะ
และนี่คือสิ่วท้อคัสตาร์ดครับ หลังจากการดูเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมจงเชื่อผมเถอะครับ
สั่ง
สั่งเขาเถอะครับอย่าทำเองเลยครับ
สั่งเถอะ เดี๋ยวนะแล้วไม่ใช่สั่งวันนี้แล้วจะได้ด้วยนะคุณต้อง
โอ้ไม่ไหว เออใช่ใช่ใช่
ให้เขามีเวลาทำก่อนเพราะโอ้โหวิธีการ
คุณต้องเข้าคิวนะคุณต้องรีบสั่งนะฮะเนื้อแป้งของเขานี่มันจะนุ่มมีรสไข่เค็มมีความละมุนนะฮะแล้วก็ไส้ก็คือเขาใช้ฝักวานิลาแท้ๆนะท่านผู้ชมนี่คือเห็นแท้ๆมันแพงมากเลยนะครับ
จากมาดากัสการ์
แต่ ใช่แต่มันจะหอมและอบอวลมากๆนะถ้าใส่มากเกินไปไม่ได้นะครับใส่มากเกินไปมันจะขมมัน
เปลืองต้นทุนค่ะ
แล้วเอามือดูเดี๋ยวอ๋อใส่เยอะไปแต่จริงๆไม่ใช่ฮะใส่เยอะมันจะขมนะ
มันจะขม
ค่ะใช่ใช่
ใส่ไม่ได้ฮะวานิลาใส่เยอะๆแล้วมันต้องเอาแค่กลิ่นหอมๆมันเท่านั้นเองมันถึงจะใส่อย่างนี้ได้คุณอ้อครับ
โหเนื้อคัสตาร์ดเขาข้างในนะคือเขาเขางกแป้งมากนะคุณผู้ชมครับให้แป้งเราบางมากแล้วก็ไส้เยอะมากแน่นๆเลยแล้วพอกัด
เขาไม่ได้งกแป้งครับเพราะว่าถ้ามันหนาเกินไปมันจะไม่อร่อยฮะเนี่ยดูดูดูที่คุณอ้อพูดนะฮะนี่มันบางอย่างนี้จริงๆมันบางสวยงามมากเห็นไหมฮะ
เนี่ยมันบางอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชมไม่นั้นแบบ คนที่ชอบคัสตาร์ดเนียนๆลิ้นนะคุณทานได้เลยแล้วก็จะมีแป้งนิดๆโอ้โหแต่เห็นวิธีการทำแล้วแบบสุดๆ
ใช่
อร่อยไปโต้ย
คัสตาร์ดมันเนียนจริงๆฮะ
คัสตาร์ดเนียนมาก
เชิญครับ
พี่จะถามพี่หนูว่าไอ้ไส้คัสตาร์ดของพี่เนี่ย ตีมาแปดปีหรือเปล่า
<laughs> มันทำไมมัน
รวม มันเนียนจริงๆนะไม่รู้ว่าเนียนเพราะอะไรคือ
โอ้โห
ถามเองตอบเอง
คืออยากจะรู้ว่าอ่าหนูหนูถามอันนี้เป็นความรู้อยาก
ไม่ก็ถามว่าถามเองตอบเองครับ ถามว่าตีมาแปดปีหรือเปล่า
พี่ดู
ฮะ
พี่หนูเกเรอ่ะ
พี่หนูครับ ทำไมต้องใส่ไข่แดงเค็มเฉพาะไข่แดงทำไมใส่ไข่ขาวไม่ได้ครับ
อืมเพราะชอบไข่แดงค่ะ
อ่า
เพราะว่าเวลาขนมอ่ะเหมือนขนมเปี๊ยะอะไรเขาก็จะใช้แต่ไข่แดง
เออครบ
อ่
เออนะ
เพราะไข่
า
ไม่มี
ขาวส่วนมันจะเค็มมาก
มันเค็ม
ใช่ใช่ใช่
ผมว่ามันได้ความมัน
เออผมก็ไม่เออ
ใช่
ใช่
ความมันในเนื้อคัส
คุณคำถามดีว่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราสังเกตเวลาเราเราเห็นอะไรใส่ไข่แดงเค็มไข่แดงเค็มเราจะเห็นว่าไข่แดง
ตาร์ดด้วย
เออแล้วไข่ขาวแต่ผมเห็นที่ร้านเขาไข่ขาวเขาเอาไปนั่งกินกันแม่ลูกข้าวต้มข้าวต้มกินกับไข่
และไข่ขาว อ่า <laughs>
โอ้โห
ขาว อ่ะเชิญต่อครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับก็ Bakery Hut นะครับคือแต่ละปีแต่ละปีก็ต้องบอกก่อนว่าพี่หนูเนี่ยออกผลิตภัณฑ์มาไม่ได้ทำให้เรา ผิดหวังนะครับเป็นที่เชิดหน้าชูตาของครัวคุณต๋อยของเรานะครับซิ่วท้อคัสตาร์ดนะครับกับเมนูนี้จากร้าน Bakery hut รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แล้วข้อสำคัญอยู่ในครัวคุณต๋อย Selected ด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสั่งผ่าน เขาได้ก็สั่งไปเลยตรงๆแต่ถ้าเกิดว่าลองไปดูใน Selected ถ้ามีขายในช่วงนี้ในช่วงเทศกาลก็มันแต่ยากจริงฮะสั่งตรงเขาเข้าก่อนเถอะสั่งเถอะจริงๆ
คือ คือเป็น pre-order มาเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็
ผมผมอยากให้สั่งกับเขาฮะจะได้ของใหม่ๆสดๆ
ใช่
ขอ
เต็ม
เนียน
ขอนิดนึงได้ไหมคะ
ๆได้ครับแค่นั้นนะครับขอบคุณมากอ๋อยังฮะยังอ๋อยังไม่ได้พูดเลย
ไม่เดี๋ยวครับ เขายังไม่ได้พูดเลยโอ้โห
พี่ต่อยลองรูปสัมผัสดูสิฮะ
เออทำไมอ่ะจะให้
มันเหมือนของจริงไหมฮะของจริงมันจะเป็นขนๆเวลาซิวทอ
เป็นขนขนเป็นขนลูกท้อเป็นขนขน
เป็นจริงๆเป็นจริงๆเชื่อว่าคงไปหาแมวมาแล้วตัดขน
เราไม่ใช่
อ่
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่ามันต้องเป็นเป็นเป็นผงอะไรสักอย่างอ่ะ
าใช่
ใช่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 เออจริงมันมีความละเอียดขนาดนั้นวันนี้ขอบคุณคุณพรนรินทร์ขอบคุณร้าน
ที่เขาทำอ่ะ
Bakery hut ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดนะครับ ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
เก่งจริงๆนะเขาเก่งจริงๆนะหนูเขาเก่งจริงอยากอยากให้ท่านว่าถ้าเกิดเทศกาลดีๆอย่างนี้จะให้ของผู้หลักผู้ใหญ่อย่าให้อาย
ครับ
อย่าให้ตัวเราอายไปเอาของเธอแม่อันนี้นี่นี่นั่นนั่นลูกนะครับนั่นลูกนะครับคนแก่ๆที่ลูกนะครับนั่นนั่นนั่นอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกคนโตอ่ะอันนั้น
นั่นลูกคนโตนั่นลูกคนโตนะฮะนั่นลูกคนเล็กเสื้อแดงนะฮะ
ลูกคนโตลูกคนโต
ค่ะ
ขอบคุณคุณพรนรินทร์อีกครั้งขอบคุณร้าน Bakery Hut ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าไปสระแก้วแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิดที่ไปแล้วห้ามพลาดใช่ป่ะ
ห้ามพลาดเลยคือตัวตำปลาร้าครับ
นี่มันอร่อยจริง
ต้องไปต้องไป
แต่แต่มันหลักฐานมันฟ้อง
ทำไมอ่ะ หลักฐานมันตน
ก็เลย
มันทนโทษอ่ะ
อ่าอ่า
ข้าวไข่ข้นหมูกรอบครับ นี่เป็นเมนูที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองนะ
อร่อยมาก
อันนี้คือสุดติ่งกระดิ่งแมวไม่เคยเห็นใครทำ
จริง คุณผู้ชมไม่มีผิดหวัง
หมูกรอบกรอบยันฝรั่งเศสอ่ะ
โอ้โห